นะครับขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับห่างหายกันไปนานเลยนะครับก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านอย่างยิ่งนะครับผมนะก็อยู่กับผมฟิล์มบางใหญ่เหมือนเดิมนะครับวันนี้ได้ของเข้ามาอีกแล้วนะครับอันนี้เป็นเหรียญพระอธิการโต๊ะนะครับเป็นพระที่ผมบอกว่าหลายคนไม่รู้จักนะครับนี่แต่บอกเลยว่าท่านเก่งมากและเก่งจริงนะครับ หลวงพ่อโต๊ะวัดท่อเจริญธรรมนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับเหรียญปีลึกนะครับนี่เหรียญปี17เลยนะฮะ นะครับ นี่อายุ83ปีนะฮะนี่นะครับ หลังดาบนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะก็จะเป็นหลังดาบ นะครับปี17นะครับมีหลังดาบหลังยัน5นะครับถามว่าท่านเนี่ยเป็นใครและทำไมผมบอกว่าท่านเนี่ยเก่งจริง นะครับเพราะว่าท่านเนี่ย เป็นลูกศิษย์นะครับแล้วก็เป็นศิษย์เอกเลยแหละของหลวง พ่อกุลนะครับวัดพระนอนนะครับเจ้าของ ตะกรุดมยาราบสะกดทัพนะครับนี่ นะครับ เจ้าของตะกรุดมยาราบสะกดทัพซึ่ง หลวงพ่อโต๊ะเนี่ยท่านก็สำเร็จวิชานี้เช่นกันนะครับแล้วผมบอกว่าของดีของวิเศษของเหรียญนี้นะครับคือท่านเนี่ย เอาตะกรุด ที่ชำรุดของหลวงพ่อกุลเนี่ยนะครับ ตะกรุดมยาราบสะกดทัพเนี่ยที่ชำรุดเอามาทำเป็นเหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะมี2เนื้อมีตะกั่วนะครับเนื้อเงิน ก็น่าจะมีไม่ทราบเหมือนกันแต่ที่แน่นอนแล้วเจอแน่ๆคือเนื้อทองแดงรมดำและเนื้อทองแดงธรรมดานะครับอันนี้ก็จะเป็นทองแดงรมดำสภาพใช้มานะครับ ถามว่าตะกรุดมยาราบสะกดทัพเนี่ยนะครับ แพงไหมแพงมากนะครับแพงมากแล้วเป็นที่นิยมและเสาะหาของในวงการพระเครื่องเราเนี่ยนะครับ นี่ นะครับนี่ สวยงามนะครับเหรียญบล็อกแกะสดนะครับตาคมชัดนะนี่นะครับ เม็ดตาจะไม่เห็นนะครับแต่รายละเอียดก็ผมดูจากลักษณะการแกะนะครับก็น่าจะแกะ โรงงานเดียวกับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับดูจากฟอนต์แล้ว การเล่นนะครับการเล่นบล็อกนะครับ ตัวหนังสืออย่างนี้นะครับฟอนต์แบบนี้ก็น่าจะ โรงงานเดียวกับหลวงพ่อแดงนะครับนี่ โลหะก็ผิวเดียวกันเลยเพราะว่าปี17นะครับหลังก็ถ้าเอียงนะครับ เอียงเล่นแสงก็จะเห็นเส้นสายฝนนะครับเป็นเส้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 นนะครับแล้วก็ดาบเนี่ยนะครับเขาก็จะมีเส้นบังคับ นะฮะ ก็จะเห็นอยู่นะครับนี่ นะครับ เจาะก็ต้องเจาะทีเดียวนะครับผมนี่เจาะปิ้นหลังมาอย่างนี้เนี่ยเหมือนพ่อแดงเลยนะครับเจาะอย่างเงี้ย นะครับก็เป็นโรงงานเดียวกันนะครับอย่างที่ผมบอก นะครับ ซึ่งเหรียญเนี้ยนะครับถ้าปั๊มจาก มวลสารที่เป็นตะกรุดมายาราบสะกดทับเนี่ยผมบอกเลยว่าสุดมากแล้วท่านเนี่ยสำเร็จนะ สำเร็จวิชานี้จากหลวงพ่อกุลนะครับ คือจำนวนการสร้างเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับเอาง่ายๆว่าใช้แทนตะกรุดหลวงพ่อกุลได้ นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นของดีราคาถูกนะครับ ผมบอกเลยว่าอนาคตเนี่ยมีสิทธิ์แพงนะครับ มีสิทธิ์แพงเหมือนกันนะครับ ดังนั้น ถ้าเจอสวยเลี่ยมทองใช้ไม่เสียหายแน่นอนนะครับ ผมการันตีเลยนะ เพราะว่าสร้างจากตะกรุดที่ชำรุดของหลวงพ่อกุลนะครับ นี่ นะครับ ตะกรุดดอกละหลายหลายแสนนะครับ แน่นอนจริงๆนะครับ นี่ ปี17นะครับ พระอธิการโต๊ะวัดท่อเจริญธรรมนะครับ รุ่นแรกปี17หลังดาบ ฝากไว้แค่นี้ครับ